ใหญ่ๆนะคะขยับเข้ามา เมื่อนี้กาคุณครูระดับชั้นม.2 ก็ยี่แต่ได้ลูกหลานเพิ่นงามผู้คนอันนังลงสะก่อนลูกทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อท่านแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่นได้มาเมื่อนี้สะก่อนเนาะเมื่อนี้การท่านประธานในพิธีในอันการเปิดงานนะคะวันเรารักวัฒนธรรมผู้ไทยนี่เป็นผู้เลิศคุณครูเกษณี
ผอ.เขตจ้า
ท่านผอ.เขตเนาะก็เล่นเส้นพ้นจุดเทศไส้เพื่อความเป็นสิริมงคลพ่อแม่ไอ้น้องป้องป่าที่เฮาได้มานะคะท่านพ่อเพิ่นก็มาเต้แต่เสาเนาะท่านพ่อก็เลือกสถานที่ดีขนาดได้คำว่านี้นะอันได้ส่งวัฒนธรรมผู้ไทยเรณูนครได้เอาแล้วพัดได้มาจัดประทุมพร้อมจัดประสุมพร้อมเนาะอันท่านพ่อคะท่านพ่อไพรัตจับผ่านไปสี่ท่านพ่อเขตอันยืนกี่รอบนึงกันนะคะยืนแล้วก็จับนะครับพ่อแม่น้องเราอันที่สารนับ1 2 3ละ อัน ท่านทุกท่านคะจับต่อกันมาแล้วค่ะจับต่อกันแน่ จับต่อกันมันจะได้แพร่วงกว้างๆนะแม่จับต่อกันไปนะคะอันสารนับ1 2 3ละซ้อพร้อมกันในเรื่องขอเด้อเพื่อความเป็นสิริมงคลอ้าว1 2 3ซ้อ เอาเพื่อนอยู่ดีไม่แห้งเนาะ นอนรับเด้อแค่คุณมีเกตทุกคนอยู่ดีไม่แห้งนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบมือมากกันนึกเพลยกันสมความมุ่งมั่นปรารถนาสู้สิ่งสู้อย่างเนาะได้พิธีทางภาพอยู่หรือเปล่าคะพอภาพเพิ่นมาอยู่เปล่าคะพอภาพ เล่นเส้นค่ะพอภาพค่ะเล่นเส้นค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสีสี มือนี้แมนมือดีมือขับนี้ก็อันหายมือหยับใหญ่เว้นกรรมมือโนทำเพิ่นพาแพ้มือเพิ่นแก่เสนียดจันไล มือนี้เป็นมือพระมาไลมาโปรดมือละโกรธละความหลง มือพาลงไปทั้งลุมช่วยให้ชุ่มทั้งซุ้มแสงผลิตที่มีแห้งแก่กา ไปเบิ่งนาพญามารอดสงสารบ่ได้พระจึงไทยพระคาถาวา อมพระเพลิงอมพระไพรอมพระนารายณ์ภูมิเดชพญาเวสสุวรรณมาร่วมกันพ่อหมู่ให้มาอยู่ชูชมเพราะบรมโลกธาตุมีเงาอาจบังตนสู ข้าผีข้าพายก็ขาดข้ามันโตฉลาดให้ตายจุ่มตายกอง แขนทั้งสองให้คงที่อย่าได้หนีจากที่จงขึ้นมา พระราชาจอมราชผู้องค์อาเทวันมาร่วมกันเสกเป่าให้โลกเก่าให้นี้ให้ท่านดีคือเก่าให้ท่านเต้าแข็งแรงจงมีแห้งมาเถิดหุ่นท่าน
ได้เฮาบอกเป็นภาษาผู้ไทยนะลูกเด้อหายกวาดหนีค่อยๆเว้าด้วยอย่าเว้าเสียงดังหลายหายกวาดหนีดีกวาดเฮาดีกวาดเฮาขวัญเจ้ามาโฮมนะคะท่านคณะผู้บริหารท่านแค่ผู้มีเกตนะคะที่ได้โอกาสมาหลงงานวันเรารักวัฒนธรรมนี่นอนหลับเพราะได้เงินหมื่นนอนตื่นเพราะได้เงินแสนแบมือมากะเพิ่นยศแห้งแสงกว้างนะคะนึกคิดประสบความมุ่งมั่นปรารถนาสู้สิ่งสุอย่างล้ำเลยล้ำเลยเด้อค่ะเด้อรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่กับเขาถือไปแล้วได้งดก้อนๆนะ งวดต่อไปนี้ก็มีแหน่นะขนังอยู่ในนี้นี่นะ วันนี้วันที่14เนาะ15อีกมือสองมือนี่กะห้าละโชคดีเด้อค่ะพ่อแม่ให้น้องได้เฮากะเพิ่นไข่ขวัญนะคะอย่าลืมเอาไปผู้พร้อม ไข่ขวัญผลไม้ นะคะผู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โอ้ยพ่อนะเพิ่นพร้อมท่านแค่ผู้มีเกศก็อย่าลืมนะคะได้ไข่ขวัญกับเพิ่นกินไข่ขวัญได้ส้มขวัญกับเพิ่นกินส้มขวัญนะคะ ยีละขยับมันมาลูกจัดแถวไว้มาเลยนะอันเลเซอร์คณะครูอาจารย์ระดับชั้นม.2 ม.2จัดแถวลูกหลานท่านที่ใกล้แถวเฮาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าในลำดับต่อไปนะผู้บริหารเพิ่นมาหลงไทยลูกนะคะและก็ท่านแค่ผู้มีเกศกับหลงไทยลูกครับลูกหลานได้เฮาเมื่อนี้นะมีแต่ผู้งามๆด้วยเซย่าง